เมื่อไรก็ตามที่หัวใจของเราหล่อเลี้ยงด้วยสิ่งที่ไม่ใช่จริงสิ่งจริงแท้อย่างแท้จริง เราก็ต้องหาสิ่งที่จริงแท้มาเติมเต็มแต่มันไม่จริงแท้เมื่อมันมาเติมเต็ม มันก็ ต้องการอีก เหมือนอาหารที่เราทาน มันไม่ใช่อาหารทิพย์ไงมันไม่ใช่อาหารที่จริงแท้ ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในกายทิพย์แล้วเนี่ย เราไม่ต้องการอาหารแล้วไง เพราะว่ามันเป็นกายทิพย์แล้วมันเป็นกายนิรันดรแล้ว ในวันสุดท้าย ถามว่าในสวรรค์ มีทุ่งนาไหมในสวรรค์มีหมูให้เราฆ่ากินไหมในสวรรค์มีเนื้อไหมไม่มีแล้ว ไม่มีอาหารการกินแล้วเพราะทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบแล้วไง นั่นอะไรก็ตามที่มันไม่จีรังยั่งยืนเนี่ยเราก็ต้องหาสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนมาประคองไปเรื่อยๆเพราะเนื้อหนังเราก็ไม่ยั่งยืนไง เราเคยได้ยินเพลงหนึ่งไหมว่า ถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็มอ่ะโลกนี้อ่ะมันถมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็มอ่ะ ใจคนก็เป็นแบบนั้นนะถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็มแต่ข้าพเจ้าบอกว่ามันมีเพลงหนึ่งก็คือถมเต็มได้โดยพระเยซู ถ้าท่านพบพระเยซูถ้าท่านพบพระเจ้าวันนี้ท่านไม่ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนทุรนทุรายเห็นคนอื่นรวยอยากจะรวยเหมือนเขาเห็นคนอื่นมีชื่อเสียงอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขาถ้าพระเจ้าท่านมีชื่อเสียงพระเจ้าจะให้ท่านมีชื่อเสียงถ้าพระเจ้าจะให้ท่านรวยท่านจะรวยแน่อย่างแน่นอนแม้ไม่ต้องตะเกียกตะกายเข้าใจไหม มันมีความแตกต่างนะระหว่างคนมีพระเจ้า กับคนไม่มีพระเจ้าอ่ะ คนที่ไม่มีพระเจ้าต้องทำทุกสิ่งเพื่อให้ได้ทุกสิ่งแต่คนที่มีพระเจ้าก็มีทุกสิ่งอยู่แล้วเพียงแต่เขารอคอยที่พระเจ้าจะปลดปล่อยทุกสิ่งมาให้กับเขาไง